เอาขึ้น
เอาสว่ามาทำให้น้องหนูรอสิขยับมา มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้น้องผางก็ได้เฮ็ดกินให้น้องซันวา ปิ้งซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู อ่าซันวาสวัสดีค่ะ
นะ อ่า
เอา พี่โซวาก็อยู่นะมาสวัสดี
งงเลย
เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหนูทำอะไรลูก ป้าน น่ารักมากเลย
ไอติม
รูปไอติมนะคะ
จุบดิจุบจุบด้วยทำอะไร
ซันวาจุ๊บด้วย เอา เอาเอา จ้าจ้า จ้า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  <laughs> เอาเอาเอา
จ้าจ้าหนูจ้าจ้ามาหาแม่
หาแม่เด้อเอาโชว์โชว์ หาแม่เร็วโชว์พัฒนาการ จ้าจ้าเร็ว
ติดตามมาซื้อมือไป
<laughs>
อย่าเอาไป
อ๋อ
เอาไป
หาแม่หาแม่หาแม่แม่อยู่นี่นะหาแม่เด้วแม่เด้ว
จ้าจ้า
มารักกันมารักกันรักกันไปหาย่าไปหาย่า
อายะอายะ
หาย่าเร็วหาย่าเร็ว
เอา
น่า
มกล้า มกล้ามามาเร็วเร็วเร็ว
หาย่าไปหาย่าไป
จ้า จ้า ไม่เดี๋ยวไปหาปิงหมู
หาปิ้งหมู
อ่า
มื้อนี้ก็สีครึมๆเนาะ
อัน ครับเลย แมนบรรยากาศคือฝนสิตกนี่แหละ
อืม
หายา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  หายาเร็ว โอเค หาแม่หาแม่ หาแม่ นั่นน่ะน่ะเขียวฮะน่ะ เขียวฮะน่ะหายาหายาอีกหายาอีก หนึ่ง
อืม
จะไปหาเอี่ยได้
มีสว่าบ่ ปิ้งหมูให้สั้นว่าอยู่ตึงเล็กน้อยผู้ใหญ่ล่ะ
ตำหมกแดง
แดง
ไอติม
ฝนตกทางไหนบุนี่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันมันมาได้ยังไงตอนหนูไปเหี่ยว
นี่ ครึมๆนะครับพี่น้อง อันไหนลูก ฮะ
ป้าเถิด
ป้า
ป้า ดดูมึงปากป้าด
ป้า
ว้ายยังปองปอง
อะไรลูกเกิด
อะไรปองปองออกมา
ขี้มูกเกิด
ป้าเถิดดู ป้า
พี่สวาทำอะไรลูก
ดเถิด ป้าดเถิดหายา
วาดรูปอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่นั่งไม่นั่งเพื่อน
แมวด้วย
เมียวขอขอในเมียวดูขอขอเมียวเอ้ยขอเน่ หมู หมู
เดี๋ยวไม่เอาแล้วปะเนี่ย
หมู หมูหุ่นน่ะหุ่นน่ะความดื้อหุ่นน่ะ
ป้า อืม
เหยียบหางมันกัดเด้อลูก
อืม
มึงดูมึงดู
ไอเมียวมันกัดเด้อ
มึงดูมึงดู
เอาว่าได้เด้
โอ๊ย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  เอาคือมาหาแม่นี่
เลี้ยวไป เลี้ยวไป
พี่มาจัด หาไปหาไปหาย่าไปหาย่า
อยากเร็ว
หาย่า
มาอุ้ยเดี๋ยวไปเอาปิ้งหมูบ่
โอ้ย อยากเหรออยากเหรอ
หิวเข่าไป
ป้าตัวก่อน
ป้า
ป้า ดโถเนาะลูก
ป้าตัวก่อนไปกิน
ป้าดเนาะ
ไอติม ไอติม
โอเคขอบไป
ไหนพี่สวาทำอะไร
ไอติม
ป้าดน่ารักมากเลยลูก ไหนไหน เอฟ ซี ดูหน่อย น่ารักมากเลย
อันนี้ช้อน
นี่เก่งด้านศิลปะนะครับพี่น้องเขาก็สิตัดตัดตัดนี่ไหนหนูหนูวาดแม่อายตรงไหนลูก
นี่
ป้าดยกยกให้หน่อยดูหน่อย นี่น่ารักมากเลย มันก็จะติดเก่านะครับพี่น้องนะ ฉันว่าก็อยู่กับแม่อันนี้
เออเออเออ
ยังสี่ละนี่ในขอก
เออเออ
เริ่มฝึกยางนะครับหัดยาง
ปออันปอเนาะปอเนาะอันปอดู ปอเอ้ยอันปอดู อันปอดูไปแล้วไปแล้วเอาจับยืนจับยืนจับยืนหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง เก่ง
เอาจับยืนอีกจับยืนอีกฮึบ นี่ฮึบโอเค
เก่ง เก
เก่ง่
ง
เอาเดินเลยเดินเลยเอาเดินไปเลยลูก เดินไปเลยเดินไปเลยเห็นปะเห็นปะ
เริ่มไต่ได้ละอ๋อ อู้เก่งเหรอเว้ยเนาะ
นี่เห็นปะเห็นปะ เมื่อวานนี่ก็ความไปความมา
เก่งละอ๋ออ๋อ
เห็นปะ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 
กำลังยางเด้อมื้อนี้เอ็นตอนไล่กำลังไล่ยาง
อ๋อเก่ง เริ่มกล้าละนี่
เอาไหมเอาไหมเร็ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจับไม้ลูกจับไม้นี่จับไม้นี่จับจับไปจับไปจับไปโอเค
จ้าจ้าเร็ว
จ่าจ่าเด้อจ่าจ่าเด้อ
จ้า จ้าหายาเร็ว
จ่าไปหายาเด้อไปหายาเด้อ
จ้าจ้าหายามา
หายาไปหายาคนไปลูกไป
มาเด้อมาเด้อจ้าจ้าเร็วนั่นไล่ไปละ
ความมาใส่ตัวนี้มาเนี่ยความมาใส่ตัวนี้ เอาค่ะแม่ โอ้ยคนดื้อนี่นะ
อืม
เอาเผือกมาไม่ต้องให้น้องได้มันถูกมือมัน
เอ้า อันคือเป็นจังซี่
อะไรติดเอาถ้วยออกมา
นักเรียนบ่
มะเขือเทศมาเล่น
ฮะ
มาเล่น
ว่าจะใส่สื่อมาบ่
เอาน้ำมาเตี้ย
อ๋อคือเป็นจังซี่วะ
มันเป็นบูฮานเพิ่นว่า น้องก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ แปลกดีวะ
เราว่าเราเอามาย่อยมมาสั่น
อืม นำบัก แตง
มังกี้เบล
อะไรลูก
ไอติม
หืมมาดูสิ
ไอติม
โอ้ย
ธันวาอยู่คนเดียวใช่ไหม
ตอนนี้ได้กรอบปรุงเธอ
ไหนลองลองให้หาแล้ว
ไม่เป็นไร
จะทำอะไรกิน
แป๊บเดียวพี่ก็มา
กินอะไร หนูกินอะไรลูก
อืม
อ่าไอติม
ไปหาน้องไป ไอติมเออน่ารักค่ะ
ปูจีมากเลย นี่ปูจีมากเลยเนี่ย นี่ปูจีนะเอา อะไรนะ ไปไหน ไปไหน นี่ตัว
อะไรล่ะ
ป้าไปว่าไปช่วงคนเดียว
เออลืม
อะไร
เอาไปหน้ามันนั่นก็ว่าเสียเอาไปหน้ามันก็ลืมเลยแม่
อะไรก็
ทางทางไหมผูกไหม
โอ้
นี่น่ากินง่ายเตาแตกไป
ลืมเลย
ติมหนูน่ะหนูใช้กาวมาติด ไอติมหนูใช้กาวมาติด
เยี่ยม ปั้นยัง นัวไหมสวะ
นัว
นัวมาก
นัวมากเลย
ส้มตำ
ส้มตำแตง
ไม่ใช่ไม่ใช่มะละกอนะ
ตำแตงค่ะ
แตง ตำแตง อ่ะ
เรียบร้อย
ไปเลย
กินใช้ทั่ว
พูดหมดแล้ว
กินนู่น
กินนู่นหาน้องใคร ท่านว่าญี่ปุ่น
ช่วยน้องยืนได้แล้ว
น้องยืนได้ละ อยู่คนเดียวเลย นี่ นี่ไง
หมู กับส้มตำและยังมีไอติมด้วยและมีคนด้วย
อ่า
ว้าว
ป๊าดเดี๋ยวผมดูพี่น้อง
อยู่คนเดียวเอ้ยอยู่คนเดียว
เก่งละ ยืนมันแล้วเด้คุณน่ะ
วันกินไอติม
ยืนมันแล้วเด้คุณนี่กล้าแล้ว
ป้าตัวเอาขึ้นขึ้น ป้าตัว ป้าตัวเร็ว
น้องสองปีแล้วไม่ใช่เหรอ
มา โอ้ย
ปีหนึ่ง
โอ้
อ่า
มัน
พี่สวากินอะไรวันนี้
กินหมู
ฮะ
กินหมู
ธันวาล่ะ
มัน
ย่างมาเองย่างมาเอง
มาโยเนี่ย
เองมาเด้อกินข้าวครับ
ไอจู
มาเด้อมาเด้อกินข้าวครับ พี่น้องทุกคนทุกคน
มีกางเกงหนูด้วย
ฮะ
มีกางเกงหนูด้วย
เอา นี่ไงหนูกินไม่ปน
แม่ไปตักให้นั่งก่อน
มึงดูมึงดู
จันมา เย้
อืมหนูไม่ต้องจับมันขึ้นเองลงเอง
เกียงนั่นนะนะ
ยาย
ไปเลย
เดี๋ยว
พัฒนาการของเขา
มังกี้
ไม่ไฟไม่ต้องเลย
พอได้ลิง ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
โอ้ย
พอได้มังกี้
ลงได้ป่ะล่ะลูก ลงได้
นั่นลงได้ปะ น่านั่นบ่เขาลงเอียงเขาเกียงแล้วพุ่นน่ะ
ลงได้นะเห็นบ่คะลงได้ อืม
มันบ่รู้จักจังหวะแล้ว
จะไปไหน
อืม
จักจังหวะแล้ว
อืม
เด้อกินข้าวครับวันนี้
โอ้ย
เป็นยังครับ
ยายยาย
แกงหน่อไม้เนี่ยมา
ฮะ
แกงหน่อไม้
เอาอีกแล้ววะ
เอาอีกแล้ว
โอ้แกงทำไมครับพี่น้อง
เนี่ยมัก
เมื่อมา กินข้าวเที่ยงข้าวบ่าย เก็บอย่างนั่งมาหรอวะ
แล้ว
อุ้ย อุ้ย เห็ดบักเหงา ขนาดดันขึ้นไปโอ้ย หัวดัน
จะได้ ทำไมทำไมได้ใส่ตัดทุนบ่
บอที่ยายกให้ได้
โอ้
ไม่บงอ่าน
โอ้ไม่บงหวาน แกงแล้วบ่ โอ้นี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลย คนคนคน
แกงให้ละ แกงแกงให้ยายเท่า หลายกิโล
เรื่องผักเกี๊ยวปลาก็ได้ดอก
เอาไปให้ปลาเนี่ยก็แบ่งยายเท่าเนี่ยเราอยาก พอเห็นน้องไปเก็บเห็นนางเลย
เราอยากวะ
อืม เอาไว้ให้กินน้ำด้วย
นี่ เพราะว่า นี่ไงสวาได้อะไรอีก ลูก
รูปกระต่ายด้วย
ปลาน้ำ
เก
มี่มีรูปกระต่ายแล้วก็มีรูปไอติมอีกอันหนึ่งด้วย
ง ชุดนาง ชุดนางฟ้าเลยนะคะ
ชุดเอลซ่า
ใช่ ฮะ
ที่คาดหนังสือ
อืม เก่งเหมือนแม่อายเลย
แต่หนูมีเยอะ
เยอะแล้วนี่ ทานกัน ใส่บักพริก
ตำหมักพริก
บักพริก
บัดพริก ไก่
น่ารักจัง น้องสวาจะขึ้น
ระวังจ้า
เอาโห จะขึ้นอนุบาลสามแล้วเด้อ
น้องเต้นเหลือเทียงนะ
น้องๆกันกันเลย
น้องเต้นเหลือเทียงแต่
เด้อเรียงดังเด้อเรียงดัง ฮ่าฮ่า
น้องเต้นแล้วน้องก็ถือผ้าไปด้วย
เด้อ
เก่ง น่า สันวา น้ำเอี่ยนะครับ
กล่องอะไรเล็กๆกล่องอะไรเล็ก
หืม
ข้าวเบื่อ
เอาเบื่อ โอเคนำจะนั่ง
ๆใบยะนาง
นี่ เอาเบื่อเดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้กินอยู่สปปลาวนะครับ
หนูกินดอกไม้ไม่เป็น
เดี๋ยวเรื่องนี้เขาก็ สิข้ามไป ลาวนะครับ ถ้ารุ่นน้ำว่าไผสิไปน้ำเนี่ยถ้ารุ่นน้ำกัน แต่ไปหลายคนอยู่ <laughs> แต่ไปหลายคนอยู่นะพี่น้อง รอบนี้เป็นรอบ
เที่ยวไปเที่ยวลาว ไปเที่ยวลาวอีกแล้ว
รอบที่ตื่นเต้นอีกเที่ยนึงนะครับพี่น้อง
ไปเที่ยวลาวอีกแล้ว
เบิ่งไผสิไปนะเที่ยวลาว
เอาซันวาโซวา
<laughs>
เที่ยวลาว
น่าจะเฝ้าบอก เอฟซีมันจะบ่ตื่นเต้น
โอ้
<laughs> หากินไข่มดแดงครับพี่น้อง
คือเดี๋ยวหากินไข่มดแดงอยู่ลาว
ช่วงนี้อ่า
มันก็ลายเริ่มลายแล้ว
เออมีอ่า มีหน่อไม้หน่อไม้ก็สิฝนตกหน่อไม้ก็สิออกไข่มดแดง
แม่น
พวกโอ้
โอ้ย
แล้วกินจักกะจั่น
มันนั่นแท็กซี่ก็ไปหาหน่อไม้แล้วถ่ายรูปสตอรี่นะมีแต่หน่อมัน
อาหารอาหารป่านะครับพี่น้องเดี๋ยว
แม่น แบบเป็นผักเป็นหยังแบบ
พาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เป็นยอดเป็นหยังหยังมันกระปุ่งนะ
ฮะ
พอฝนตกเลย
มันตกแล้ว
จังไหน เดือนหน้าเดือนหกก็เฮ็ดปุ่งเฮ็ดเฮ็ดออกหั้นนะช่วงใครก็ช่วงดำหน้าแต่ยังมาเก็บเนาะ
น่า อืม
ยังมาเก็บเห็ดอยู่บ้านนะคือสิคัก
อ่ะมีโอกาสเราก็สิได้ไปนะครับพี่น้อง
ไปเก็บเห็ดเก็บหยังนะ เดือนนี้ก็เดือนสี่เดือนห้าเดือนหก
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดยายซื้อมายายตอนอ้ายไปส่งอีเมียเนาะเฮ็ดเฮ็ดมื้ออื่นเนาะ จานบักใหญ่ไปซื้อกับไอ้วุฒิ
มี จานใหญ่แต่ว่าแต่ว่าเฮาซื้อแลนเฮาซื้อแล้วเพื่อเฮาชอดไทยมันก็ มันนั่นมุ่นนะมันมุ่นแห้งอะนะเพื่อเฮาชอดไทยนะแบบว่าจะไปเก็บอยู่บ้านแล้วกินแบบกินแบบอยู่บ้านเลยแบบสดๆเลย
เออแม่น
คักเลย แต่แบบปีกายนี่มันอยู่บ้านน้องผางมันก็บ่ออกมันก็บ่ออกหลายปานใด อ้ายซื้อมาให้กินอยู่ปีกายนี่เฮ็ดเฮ็ดเผิง
ลูกขอไปบ้านยายจูได้
เฮ็ดเผิงอันดอกน้อย
อืมแซ่บบ่
ไหมก็ได้
ๆอะไรลูก
หนูอยากไปบ้านยายจู
อันนี้โจ
ไปสิ
ไปเลย
เดี๋ยวดู รถเลยนะ
ยายก็ขึ้นไปให้ที่สวน
อืม
อ๋อ
ใส่แล้วก็มาไปดูกันไป
อืม ลมมันพัดก็เลยนั่นนะครับพี่น้อง
มื้อนี้ถึกใจยาเฒ่าอยู่เพราะว่าย่าเราเป็นคนซอยหน่อไม้
อืมก็ได้
บ่ใหญ่
อืม
ถึกใจยาเฒ่า
คนละสูตรนะ
คนละสูตรแต่น้องอะน้องจะมักใหญ่มักเติบมักงา
อืม
ไข่มดแดงก็ยามนี้ก็พอได้กินค่ะเป็นหยังอยู่บ้าน
อืม
แม้มันก็บ่หลายแรงก็คือแบบพอได้กินเพราะว่า มันบ่หลายก็คือแบบว่าเราพากัน เฮ็ดสวนมันต้นแหมมันมีต้นไม้ มันก็เลยบ่อยากหลายแต่ก็พอได้กิน
อ่า แต่ น่าริมทางอ่ะสิมีดอกแถวบ้าน
มีริมทาง
แถวน้ำริมทางนะครับจาก
แม่น
ท่าแขกไป
จากท่าแขกเข้าไปฮอดบ้านนาฮีนะมันก็จะมีบ่อนขายของหลาย
แม่น มันมีตลาดหลายตลาดตลาดขังสามสี่มาหาบ้านพุ่นละเพิ่นขายของ
แม่น แม่นถ้าว่าเราบ่ได้ถ้าว่าแถวริมทางบ่มีเราก็เข้าตลาดก็ได้เพราะว่าตลาดยมราชมันก็มี
แม่น
มีบ่เขาเจ้าขายของ
นี่ เดี๋ยว แล้วก็สุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวให้มันฟด บุ๊บบุ๊บบุ๊บพอจะเอาไปแจกจ่ายพี่น้อง
มาเด้อกินแกงหน่อไม้ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้แล้วแล้ว นั่งกินกับย่าสองคน
มาแซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยค่ะ
อืม
มันบ่มีถุงในถุงอันใส่แกง
ฮ้อน โทรหาเราก่อนมากินไป ผู้ใดจะเอาไปให้ บ่เอาไปไป หา มากินข้าว กินบ่ สิบ่ายสามจั่งสิออกแล้วเนาะ อืม อืม เดี๋ยวคุยเดี๋ยว